ขบวนพิเศษชำรุดนะครับ ได้ จี อี เอ สี่ห้าสามสาม นะครับ ทำขบวนพิเศษนะครับ ชำรุด ลากป้าดามาด้วย ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีปากช่องนะครับ รอตามหลังขบวน ห้าห้าสอง ประกอบด้วยตู้โบกี้บชส หนึ่งศูนย์เก้าเก้า แล้วก็มีบชส หนึ่งสามหกศูนย์นะครับ นี่นะครับ แล้วตู้สุดท้ายของเป็นบชส หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า แล้วตามด้วยนะครับ ดาเวนพอร์ตนะครับ หมายเลข ห้าสามห้า นะครับ เบื้องต้นนะครับจะนำส่ง ที่ชุมทางแก่งคอยนะครับ หลังจาก จอดที่ชุมทางแก่งคอยแล้วจะไปส่งที่มักกะสันต่อนะครับ ขบวนนี้นะครับใช้ความเร็วเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มาชมนะครับ นี่ครับภายในนะครับ นี่เครื่องนะครับ ขบวนสินค้า ห้าห้าสอง ครับ กำลังผ่านสถานีปากช่องครับ ได้ จี เอ สี่ห้าสองสาม ครับ ผ่านไปแล้ว เครื่องกั้นแบบ ลวดนะครับ กำลังลงที่จุดตัดปากช่องเพื่อรอขบวนพิเศษชำรุดนะครับ กำลังวิ่งผ่านครับ ไฟวาบห้าดวงครับแจ้งเครื่องกั้นลงปกติครับ ได้ยินเสียงสัญญาณมาแล้วครับ ตอนนี้ กำลังเคลื่อนออกจากสถานีปากช่องครับ ด้วยความเร็วเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นขบวนพิเศษชำรุดนะครับผม พ่วง ตู้บชสมาสามตู้ครับแล้วก็ เป็นดาเวนพอร์ตนะครับเป็นดีเซลดาเวนพอร์ต เพื่อส่งโรงงานมักกะสันนะครับแต่เบื้องต้นนะครับตอนนี้ไปเพียงแค่แก่งคอยก่อน ค่อยๆเคลื่อนออกมาครับ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยครับ